ทุกท่านนะครับ วันนี้
ประชาชนในหลายๆรูปแบบตามภารกิจ
การเทใจคืนสุขสู่ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ จะมาแถลงข่าวให้กับ
แถลงข่าวเพื่อเปิดโครงการมาประมวลว่า
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้
ครับเรียนดับของการกำหนดราคาตั้งแต่แหล่งผลิตการกำหนดราคาจำหน่ายต่างๆหรือร้านค้าโดยทั่วไปนะครับค้าปลีกได้มาทำโปรโมชั่นต่างๆแต่ในครั้งนี้ไม่ให้มีการเอารัดเอาในการดูแลในเรื่องของระดับโดยกระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าได้มีความสุขจากการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่กันทั่วหน้ากันนะครับก็อยากให้ทางสื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะครับกิจกรรมดังกล่าวให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันเพื่อจะได้มีส่วนในการร่วมโครงการแล้วก็ได้รับความสุขจากการร่วมโครงการดังกล่าวโครงการก็ลดลงไปด้วยมีการพูดคุยหารือกันบริษัทที่เข้าร่วมโครงการเครือ
ลดราคาสินค้าตามนโยบายของรัฐบาล
คืนความสุขให้ประชาชนนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวนะครับ ก็สินค้านะครับถูกโหลดผ่านระบบมาตั้งแต่รู้สึกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับอาทิเช่นมาม่าแพ็คห้าเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
รัฐบาลหมดเลยนะคะรายการเทใจคืนสุขสู่ประชาชนนี้นะคะเราได้เตรียมการล่วงหน้าไว้แล้วนะคะตั้งแต่ที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยได้แถลงนโยบาย
เศรษฐกิจก็ฟื้นตัวของกระทรวงพาณิชย์
ถึง สามสิบเอ็ด เลยนะคะสำหรับของเรา ซึ่งเราเตรียมสินค้าโดยประมาณนะคะ ยี่สิบ ล้านชิ้นมากกว่า หนึ่งพัน รายการ เพื่อนำมาลดราคาให้กับลูกลูกค้าประชาชน โบรชัวร์นะคะที่จัดทำขึ้นมาตามนี้เรายังมีการจัดทำโบรชัวร์เพิ่มขึ้นมานะคะ